สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคน
สบายดีพี่น้องมาแก้มะขามพี่น้อง
สบายดีปะลุง
เจออนนะเพิ่นมาปอกมะขามดองพี่น้องเอ้ยเพิ่นเห็นมะขามหน่วยใหญ่แล้วเพิ่นสะอ่อน
ก็เลยมาเห็ดมะขามดองพี่น้องเลย
ก็เลยสิเฮ็ดมะขามดองเจออนพี่น้อง
เบิ่งได้ใหญ่ก็ได้กระดอกกระเดียพี่น้องโอ้ยแบบตาอ่อนแล้ววะ วันที่เจ็ดนี่เห็นเจ็บบอดหาเพชรลงทานนั่นนี่ก่อนนี่
ได้บอกอันบอกยาก
อืม จะไปลงทานอยู่อันสม
เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ด
สบายดีพี่น้อง
ทางพระ
เออ
เอื้อยเพิ่นเห็นมะขามแล้วเพิ่นสะอ่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นเลยมาอัน อันนะ
จะเห็ดมะขามดองพี่น้องเอ้ย
แกะ เฮ็ดมะขามดอง
พ่อว่าจังเอาไป
พอแล้วอันสองสามเนี่ยเอาต้องไม่ค่ะมา จักสิเฮ็ดเป็นหรือบ่เป็นนะพี่น้องเอ้ยยังบ่จักบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเด้พี่น้องเอ้ย ปล่อย
กินไก่ได้อเอาโดดเอาทางกลาง
เฮาก็บ่ได้เคยได้ เฮาเห็นแต่หยางเฮ็ด
อืม ห้องก็ได้ซองทงพี่น้อง
ได้อยู่ทงละห้าหกโลบ่ ทางนี้หน่อยนี่ก็รถเที่ยวดูเนาะ
อือ
โหเฮือนเฮาน่ะบ่ได้หยังอยู่เท่าอันใต้ลมน่ะ
ทำขี้ฝุ่น
สุดยอด
เดี๋ยวพูดเพื่อนไก่ทางเสร็จพี่นุ่นผู้สำบาย อันนี้ไหนบ่ถึงขี้ฝุ่นได้สำหนึ่งมัน
เพิ่งบ่ได้สิย่อให้มัน
มันให้ย่อปีนี้แล้วยังบ่ย่อ
บ่แม่นปีบ่ดีเนาะ แม่น
จักจักปียังว่าว่าข่อยบ่อยากย่อข่อยเอาขี้ดินเขาอยากให้มันอันนั้นสักคนให้มันเจ็บสักคนข่อยอยากย่อให้มัน
มันก็ลงสิพอสองปีแล้วบ่จ๊ะ
ปีปลาย
ก็ได้เลยเงินเนาะ เจ็บ
อืม ถ้าเราไปทำงานก็บ่ได้เงินพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านทำบ่พู
ปวดแข้งปวดขาพี่น้องเอ้ย
มีแนวหาจักสิหาหยัง
นั่งมานี่นะเจ้เศร้า
บ่ไปหานั่นก็บ่ได้ แม่ว่านุ่นเอ้ยถึงรางวัลที่หนึ่งเพิ่นเขาอยากมาบ้านมาเมืองเขาอยากถือคือกันเขาก็สิมากักตัวเดือนหนึ่งเขาก็สิมาว่าซะ
อืม วาสนาคือสิบ่มีดอกเฮา
บ่ได้ไปนี่แล้วเทื่อไปเทื่อพันดีก็มีได้บ่แน่บ่นอนได้
อันนี้ก็ไผสิไปจื้อเนาะต้องหาหกโต
อืมแล้วค่ะ
มื้อนั้นน่ะพันมื้อนั้นน่ะ
หุ่นมันอันนั้นยังได้ได้เด็กสองตัวสามตัวยังได้นันพันนะ
เด้อ มื้อน่ะพัน พันน่ะก็พันแท้ๆกับผัวน่ะมื้อคืนเดียวกันนะพันว่างัวเจ้าของออกลูกอ้าวเฮ้ยข่อยก็พันงัวเจ้าของออกลูก
อืมอืมอืม
แม่บักแทนแล้วว่า อืมสิออกเลขกวางบ่ว่าซั่นมันแล้วผู้ออกเลขกวาง
อืม
ไผสิฮู้ว่ามันเกิดมันเลขมันแดง
ขึ้นไปหาลูกชายพี่น้องเอ้ย
ตื่นบ่
ตื่นแล้วหักยังยังบ่ลุกมา
ปวดแข้งปวดขา
เพราะยังเรื่องก็มีกระปุ่นต่ำเนาะ
อืม
โอ้ยสะอ่อนมาคามเด้อพี่น้องเอ้ยจะเจ็ดแนวใดเด้แต่น้ำหมากใหญ่เด้
มักไงอีโล เพิ่นมาทำปลาหมึก มันก็บไดแดงนี่
อืมคือน้ำเกลือมันก็ได้
แล้วก็ใส่น้ำเกลือขึ้นนึงเหมือน มื้ออื่นจะก็ ต้มน้ำตาลใส่ตรงทาง จะไปสูตรไปสูตรมัน
จากนี้บ่เคยเห็น
สูตรสูตรของข่อยนะข่อยแก้แล้วข่อยข่อยบ่ได้แก้ข่อยบ่ได้แช่หยังข่อยต้มน้ำตาลแล้วก็ ให้มันเย็นแล้วข่อยก็แช่แล้วประมาณมื้อสองมื้อข่อยก็มากินแซ่บเซย ป่านน่ะกระปุกหนึ่งมื้อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเกลี้ยงตับแม่ของแทนดองอยู่อันกรุงเทพแหละมีมะขามแล้วก็เลยสะอ่อนมะขามแล้วก็เลยแก้ดองกระปุกหนึ่งนี่แหละเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็ ลองเบิ่งเนาะ
ข่าวมั่วเนาะขนาดว่าสิเปิดสิเปิดอันอันเปิดด่านเดียวว่าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
อู้โควิดบ้านห้ามยังอันนั้นหลายอันน่ะทางไทยเขาเจ้าเขาเจ้ามียานะ บ้านเฮาก็ซักยาอยู่ดอกแต่ละคนก็
มันข่าวใหม่ทางไทยนั่นเดี๋ยวนี้ก็
อือทำไมก็บ่หลายแรงเท่าใดดอกมันบ่ จักสิตายญ้อนโควิดจักสิตายญ้อนบ่มีแนวกินเด้อพี่น้องเอ้ย ก็น้อยว่าสิตายญ้อนบ่มีแนวกินนะโควิดบ่ตายง่ายได้ไดดอก จักสิหาหยังกินเกินมาค่ะมาบ่จักแนวเลยอ่างเอ้ย
จะขาบจะวะกินขาบหนึ่งไปยังขาบหนึ่ง
อืม
จะสิหาอีหยัง
จักสิเอาเงินมาใช้ลูกผู้ผากมาจากกรุงเทพแล้วก็คือใช้เงินกระดอกกระเดี่ยแต่ขอให้ใช้จักสิให้เฮ็ดแนวใด ก็ดีตนลูกคือกันไปทำงาน
ไทยกับเจ้าละสองคนปุ๊
เออบ่ได้ประมาท
เป็นอะไรผู้ใหญ่ยังบ่มีแววบ่
โอ้ยไผสิไปเอามันเนาะก็ยังว่ายายอ่อนเฮานำบักงามๆไหนเดี๋ยวนี้เบิ่งดู คืองามคือบ่มีผัวจักเทื่อ โอ้ยบ่ได้ดอกผู้ชายน่ะแต่คุณวุ่นอย่าพามาหยังผัวนั่นมันว่ะ วันนั้นตุ๊กตา
อีโน่นสูงเนาะสูงใหญ่
แม่นเด้ของ คนนครพระสูง
เอ้าเฮาก็ยังว่า อัน อันไผบัก อีหยังวะไผก็ลูกจะสาวจะผู้ลูกหลานนะ ลืมแล้วเฮานะ
ฮะ ไว้ได้ก็
อีหยังก็
ที่นู่น
เออเออเฮาว่าอีพนอุ้ยจะเป็นมันคืออีโน่นคักเฮาว่า
อีพล
ให้ก็อีโน่นเอาโลดหนานะเฮาว่า
วานจะไปเฮ็ดแขวผัวนะโอนเสร็จไปเฮ็ดเปอโอน
อีนน
อืมอันไปเฮ็ดแค่อะไรอยากเห็นหูดัง พอเห็นเฮือนเฮ็ดเฮือน โอ้ยจอยเอ้ยเฮ็ดเฮือนก็เฮ็ดอันที่เมียงามบ่ได้บ่ทำนี่ก็งามแล้วโอน หัวบ่า
บ้านใดก็พวกมัน
อ่ะวันละห้าเนาะ
เราเราเตี้ยเนาะ
อืม ผัวน่ะหึงหึงเมียน่ะเมียน่ะโอ้ยแห่งก็เฮ็ดใจ ว่าบ่ได้เหมาะหัวเจ้าแม่ว่าจะข่มเหงมันหลายใส่น่ะก็ใส่เอื้อยว่ะ อัน รถตายกลางทางนั่นน่ะขี่ขึ้นมาแล้วมันติดบ่ได้ห้าไอ้ผัวไปยืนจิ้มโทรศัพท์อยู่ห่มผัวก็ติดแต่แล่นแล่นตากแดดผู้เดียวป้าขึ้นมาเห็นน้องเคยติดแม่ติดน้ำน้องเคยจนได้เมียน่ะไปยืนอยู่ห่มเซยอยู่ เดี๋ยวแต่หัวหามันเลยห้องบอกให้ซื้อเกินใหม่บ่ซื้อจะเถื่อขี่คันเก่าซ้ำหนึ่งนะว่าอีกแล้ว
ซื้ออยากซื้ออีไทยปุ่นนะ
เขาก็ซื้ออยู่ไทยอยู่แล้วก็ได้
เออบัตรขึ้นมาได้จะเอาขึ้นมานำ
ก็จำเขาแล้ว ซื้อรถโรงงานหันดิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตลาด
อันนะพวกคู่
ตลาดนี่นะ มันบ่แม่น
บ่แม่เออบักอันนั้นดิ
ตลาดนี่นะสิบคันนะพี่น้องแม่งแท้นั่นว่า
บ่มีเงินซื้อเลยพี่น้องเอ้ย
อยากสิตำข้าวปุ้นค่ะบ่มีข้าวปุ้น
มีทองเงาะความในห้องฉัน
มีถั่วงอกค่ะมันบ่มีข้าวปุ้น
หอมมะขามแท้
เออ สอนมะขามพี่น้องเอ้ย
หาขั้นแล้วเขามาในนี้นั่น
หาคันสิบคันบ่
ตลาดเด้
โหดโพ
ตลาดอยู่มีเงินซื้อ
สามอย่างสิบพันเลยภาษีเมื่อน่ะเลือกคำนี้
อืมจำได้คือกัน
อะไรสดบ่
โดย
ต้องมีตัวเฮ็ด TikTok นั่นไหมเนาะ
เพิ่นมาขายสามอย่างสิบพันพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นเล่แล้วเพิ่นอยากเมื่อพี่น้องเอ้ยตลาดหลายก็ดอกกระเดีย
โลหมื่นเท่าไหร่ กินฮอดเมียแล้ว
กินฮอดเมียแล้วเพิ่นว่า
กินฮอดเมีย
<laughs> ไปตั้งแต่เด้อโพดพี่น้องเอ้ย
เอาความจริงว่าเว้าแล้วเนาะ
เอาความจริงมาเว้าเล่นพี่น้องพ่อค้ารถตลาดน้อย
มันเมียกินฮอดเขาจะได้ ยันตัวไปเล่นไฟบ่
คือสิบ่ได้เอาหยังดอก
ซื้อแล้วพี่น้องก็ยังกินบ่ได้เบิดยังกองกันอยู่นี่
พอ พอค้าพอค้าอันเอาความจริงมาเว้าเล่นพี่น้องเอ้ย
ยังยัง บ่ได้เอาดอก
บ่ได้ช่วยหยังดอก บ่มีเงินหดสิแก้มาค้าก็ยังบ่ได้ขายมีแต่ซื้อกับซื้อ
บ่แม่นมันง่ายๆเด้อแกมะขามหนังแกนี่จน หัวเข่าจ่องเลย
มาซื้อนะนะแต่มันง่ายพี่น้องเอ้ย
บัดซื้อผัด ซื้อตัวใดก็ บ่พอบ่
อืม ยัดลงท้องจนเบิด
หักน้องแท้น่ะดิอันนี้ค่ายแน่แล้วรถตลาดน้อยมากก็บ่ได้แล่นใส่
บ่เอาดอกนะ
เพิ่นว่านะ
บ่บ่เอาดอก แบบนั้นอย่าเว้ามันก็เว้าเป็นเบิด
แต่เก้า คันมีพ่อนี่ รัดรัดรัดแล้วของพ่อตามใจนะ
บ่เพิ่นบ่อยาก
อืม
คันมันเผามันอยากให้เขาไปซื้อมันเผาให้มัน
ต้มกินต้มหมักหมูหน่อยนี่โอ้ยมันกิน
มูอะไรมันจะใส่
นี่เอาลงมาใหา
เออเคยมีปลูกแล้วบ่
ต้มแล้วก็เอาไว้ตู้ไว้ แต่แต่ปุ่นแหละ ต้มแล้วก็ใส่ตู้ไว้
น้องสองผู้เมียเหรอเนาะ จะกินไรหาได้
ไปเงื่อนเขียดกับป่นเขียดกินเลยสองสาม สองมื้อ
อันลูกกูนะคะแม่ไปทำงานอะไรแม่เขากินห่อเจ้าได้เมื่อเถิน ที่ตุนแม่ขึ้นมาเถินอะไรจ้ะ มันก็ม่วนไปอย่างหนึ่งได้ไปทำงานก็ได้ มันก็เมื่อยก็จริงแต่มันก็ได้อยู่ในห่มบางครั้งก็ท้อ
แม่น
บางครั้งก็บ่ท้อ
แม่นเฮากับ
นี่
เฮากับทาได้ลงไปนะมันก็ตีเห็นบ่เฮาลงไปนะตอนมาทันได้มีบักคำนะคือมาดำละทิศเลยลงคือมาดำละทิศเลยลงเพราะว่ามันมันไปง่ายอะนะเนาะพี่น้องแบบค่ารถก็
นี่ เห็นบ่ครับ
ย่างขี้ไล่ก็หาพันนี่ก็เหลือแล้วเนาะสองคนน่ะนะ
อันนี้บ่เหลือเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้สองคนหาพันน่ะ
บ่พอ
ค่าเงินยังบ่พอพี่น้องเอ้ย
ตะกี้พนังรถอันอันอันนี้ไปนะ
ปีตะบี ดปีเอากัน กับหมอลิง ไปนี่จนอยากหาย ไปเฮ็ดงานนะจักจักคนจีนบ่หรือคนอิหยังแถวไทยนี่บ่ได้ให้นั่งเลยมีแต่ให้ยืน
บ่แล้วหันหน้าสำบายนะเวลาพักก็พักเวลาลูกค้ามาหลายก็
อือ จนว่าอยากหาย
เอากัน เร่งและล้างจานล้าง
เบิ่งนี่คือคน อยู่แถวตลาดที่เมืองหั้นเด้ เบิ่งพวกพวก จีนบ่แม่นคนไทยดอก เว้าก็
แต่ว่าที่เมือง
เงินกระตุกเลยอยู่แต่ที่เมืองน่ะเดี๋ยวนี้
แถวสะพานหยังก็สะพานพุทธ
สะพานพุทธนั่นกูเลยรถทั้งพี่ทั้งเวียนใหญ่พี่พุ่นนะลงสะพานพุทธมาแม่นกูรถอยู่ในหันนะตีนสะพานนะใกล้ๆตีนสะพานนั่นแหละ
เรื่องความทุกข์ยากเฮ็ดงานนี่อุ้ย อาจผู้ใดก็สิผ่านมาคือกันแหล้วเนาะพี่น้อง
ผ่านเบิดนั่นแหละ
อยากได้เงินอยากได้คำ
ยังอยากไปใหม่อยู่เด้อกูนะ ยังอยากไปอยู่
เฮาลองชวนอันพ่อบักฮำพ่อแทน
พัวกูนะว่าบ่ไปเป็นขี้ขาเขาละเมื่อยก็เขาด่า
พ่อ บ่ไปว่าซะเมื่อยว่าซะ
เขาด่าก็ดอกกระเดีย ด่าก็ได้เงินเขาได้เฮ็ดได้แต่บ่มี
ถึกบ่อนดีก็ดี
พ่อน้องแทนน่ะว่ามีหรือบ่มีเพิ่นน่ะก็ว่าบ่ไปเพิ่นว่าเมื่อยแล้วเพิ่นว่าอยู่นำลูกดีกว่าเพิ่นว่า
ว่าว่าจะไปแน่ มื้อบัดเว้าให้สไลด์นี่ไปแท้ได้พ่อใหญ่เลยว่าบ่ได้อยู่หัวหาอะไรเด้อ
อืม
เออ
อย่าได้บ่
หืมมันไปง่ายคือแต่เก่าเนาะโอ้ยกูหอบเป็ดโคกแล้ว
พันหนึ่งก็ฮอดกรุงเทพ
นั่งรถ ทัวร์ไปบ่
ไปหอดลูกสาวกึกแล้ว แต่ที่ลงมายังยายอ่อนไปเหตุการณ์เหตุงานลำบาก บ่มีเงินบ่มีคำบ่บ่
ไปโจกว่า
ลูกสาวใหญ่ สาวน้อยสาวใหญ่ได้โทรมาอยู่เช้า
เขาเห็นงานตรงนี้เขาเป็นยังไงได้
อืม ของอีเอื้อยนะว่าน่ะเป็นฮอดเจ็ดร้อยแล้วบ่ของอีเอื้อยนะของน้องนะหาหกร้อยปลาย
เอ้ยตุกเลยเฮ็ดงานหยัง
ขายหมู
เออวันละเจ็ดร้อยพู
อืมยังถึงมื้อละพันหนได้
อ๋อ
ก็มันมีผัวนะบ่แม่นว่ามันมันได้หลายมันบ่มีผัวแล้วมันเก็บผู้เดียวทั้งค่าห้องค่าหยังหั้นเด้เอิ้น มันเลยอัน บ่ได้หลายได้หลายอยู่ลูกนะ ผู้ผู้สาวใหญ่นะ
อ๋อมันบ่ตกอยู่เดือนละเกือบสามหมื่นพู้นบ่
เหนื่อย
กว่าแล้วเนาะ
บัดมือมันได้บัดมือได้ก็ได้มืออันเฮ็ดงานโอ้นำหั้นเด้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
มือบ่ได้ก็บ่ได้
ปวดแข้งปวดขาอื้อขอโทษขออภัยหลายๆแม่แทนสินั่ง
คัน ได้มื้อละเจ็ดร้อยนี่ก็ตกอยู่เท่าใดวะ
เอาอะไรเบิ่ง
ห้าห้าร้อยนี่ก็หมื่นห้าเลยเนาะ แม่นบ่ห้าร้อยหมื่นห้า แม่นเลยเนาะแต่วันละห้าร้อยก็หมื่นห้า อือ
บ่แม่นสามหมื่นบ่
คุณแหละ
สามหมื่น
ลูกอ่อนก็ได้ใส่น้ำลูกแล้วพี่น้องเอ้ยลูกเป็นขี้คอยขี้ขาเขา
สองหมื่นปลาย
กวดมันในตีเลย
นี่นะหกร้อยห้าสิบบ่นุ่นผัว ผัวละห้าร้อยห้าสิบบ่ ไม่พอเมียเด้
โอ้ย
แม่นพากันเฮ็ดแขวบ่มัน
ไป
หมอหมอนัดนุ่นก็ตุกเคยห้องพากันเฮ็ดอะห้องเอื้อยน่ะว่าสิแล้วปีนี้ก็ยังบ่แล้วสี่ปีห้าปีแล้ว
ได้แก่นะ
อื้อ เบิดเงินตั้งแต่หมื่นแต่แสนยังบ่แล้ว เฮ็ดแล้วอยากเฮ็ดหูดังอยู่ได้เอื้อยได้ก็ได้
เฮานี่บ่ได้จังหวะเด้อ บ่มาก
โอ้ยมันมักบ่คือกันเออเลยจักสิว่าแนวใด
อืม
อันอันอัน ว่าอีอันนั้นก็มาแล้วบ่ ลูกอันเคยบักหลังอีหยังก็
มาแต่เฮ็ดหยัง
ไปอยู่ผัวก็อยู่ในบ้านนี้
มาแต่ยามนาพู้น
มะขามก็มีแต่หมากง่ายๆพี่น้อง
ลงไปเฮ็ดเวียกอยู่อันนคร
เฮ็ดหยัง
นาไอ้การ์ตูน
มันไปเฮ็ดหยัง
แป้งเนาะแป้งนึกนี้
มะขามก็
แน่เห็นว่าคันนั้นเมียบ่มาอยู่เมื่อบ่อยู่นำบ่คือว่าบ่มาแล้วคืออยู่นำ
เนี่ยพี่น้องมะขาม
เดือนนี้
หึ
หักขวดดินขวดพี่น้อง
ได้เงินเดือน ให้เป็นเดือนเป็นเดือนมันหมดลง
ลงอยู่บ้านอันบ้านพวกนะ
เออลงเฮ็ดเวียกอยู่ในพวกอืมตกได้เดือนละหมื่นพอเออ
อันผัวกับเมียนะ
อืมคันแต่ละคนนะ บุกเสี่ยวมันก็อยู่พุ่นเด้บ่ได้ค่อยขึ้นมา
อืม เฮ็ดหยังในหันน่ะนะพวกคือว่าอยู่
นั่งจนปวดเข่าปวดขาเลยพี่น้องเอ้ย
หา อืม
หึ ห่านนะ
แค่นก
เออตัวนก
ขายเครื่องขายของเห็นไหม
บ่
ห้องก็ได้มาค้ามอยู่สองถุง
ตะกี้นะคันเมียบ่ขึ้นมาน่ะบ่ขึ้นมาอยู่นำอะ
เกิดมีแห้ง เมื่อคืนมันได้น่าชมพูชมพูอยู่จังแม่นเจียงเอียงเอียง อยู่น่าจะอันลังบักใหญ่มันจะไปอยู่
ทางพวกนะชมพูชมพูนะคือว่าลูกชายเดี่ยว
ทั้งพี่แล้วก็สี่หาแล้ว หกแล้ว เฮ้ย ทำ
ไก่บ่
คนก็จ้ะ อยู่ไสอันชมพูชมพูเวลาอยู่เฮือนเขาก็สิมีไผ
หกคนน่ะ
แน่มีแต่เด็กน้อย
ไก่จ้ะ
หาม
อืม
หือ มาหามเห็นยังลูก หาม
บ่เอิ้น ชมพูชมพูไหนๆคือว่ามีแต่แต่มีพ่อเฒ่าแม่เฒ่า แต่เขาน้องก็ยังน้อย
กระบอกน้อยมันจะเป็นสาวเลย
มีแต่สาวน้อย
ว้าย
โดย
มึง หายแล้วหาถ่วง
ทำเอาน้ำมากินให้แน่ได้ทอดชื่อยังให้กินไว้ไว้ไว้กินน้ำแน่นี่
ใช่ส่งให้ได้ คันเขาหายเครียดใส่ได้สิสะอื้น
อืม
คันมันดื้อเลยมันยากเฮาคันมันดื้อเลยเฮาเฮา เฮาตีมัน คนผองพอมันได้โอ้โหเอิญเอิญ
อืม
อ่านะออกบ่อยากออก
ออกแต่เอิญ
เอิง เอิง หาม บังหามข้ออิหยังเปิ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 งอยู่เทิงนะ ฮะ ฮะ ข้ออิหยัง เสพอิหยังอยู่เทิง หนังมันก็เจ็บ เมื่อวานไปจากงานทางภูเขาบอกเยอะ
ทางไหน
ทางน้ำมน
หมอ ข่อยบ่แม่นญาติเขาข่อยได้สิฮอดบ่แม่นญาติเขา
แม่นบอก
อืม
เออ เอานะคะก็มาซอยของเจ้านี่
อันนี้
สบายดีป้าลุงก่อน
ถุยาได้ไหมลูกล่ะ
ตัวย่าก่อนได้ไหม ได้ยินแล้วว่าว่าวนะ
ถุยาถุยา
ถาม
ถึง
ลาเลยเนาะพี่น้องกินหนาพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องลาเลยเด้อบ๊ายบาย